เวลาเราทำธุรกิจแบบห้างหุ้นส่วนเนี่ย มันก็เหมือนการรวมพลังกันเพื่อความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าวันหนึ่งเราตัดสินใจถอนตัวออกมาแล้ว เอ๊ะ ความรับผิดชอบของเรามันจะจบลงจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เลยครับ เราจะมาเจาะลึกกับดักความรับผิดที่มันซ่อนอยู่ ซึ่งผมบอกเลยว่าหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คำถามสำคัญเลยก็คือ ออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วเนี่ย เรายังต้องรับผิดชอบหนี้ที่มันเกิดขึ้นที่หลังหรือเปล่า นี่แหละครับ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนกับดักทางธุรกิจที่หลายคนมักจะมองข้ามไปเลย เอาล่ะครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากบริษัท สาม แห่งครับ ที่เขาตัดสินใจมาร่วมทุนทำธุรกิจด้วยกัน มีใครบ้าง ก็คือบริษัททอง บริษัทนาค และบริษัทเงินครับ ทีนี้ทั้ง สาม บริษัทเนี้ยเขาก็ไปจัดตั้งเป็นกิจการร่วมค้าครับ ในรูปแบบของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียนนะ แล้วก็ใช้ชื่อเต็มๆเลยว่า กิจการร่วมค้า บริษัททองจำกัด บริษัทนาคจำกัด และบริษัทเงินจำกัด จุดที่ต้องสังเกตดีๆเลยนะครับ คือชื่อของทั้ง สาม บริษัทเนี้ยมันปรากฏอยู่ในชื่อกิจการแบบชัดเจนมากๆ ในโปรเจกต์นี้เนี่ยเขามีการแบ่งงานกันแบบชัดเจนเลยนะ คือบริษัททองจะรับผิดชอบงานฐานรากก่อน พอทำเสร็จปุ๊บ บริษัทนาก็จะเข้ามาลุยงานก่อสร้างต่อเลย แล้วปิดท้ายด้วยบริษัทเงินที่จะเข้ามาติดตั้งระบบน้ำระบบไฟ นี่คือแผนงานที่เขาตกลงกันไว้เป็นการภายในนะ แต่ว่าเรื่องราวมันก็ไม่ได้เรียบรื่นอย่างที่คิดนะสิครับ เพราะมันดันมีเหตุการณ์สำคัญขึ้นเกิด ซึ่งเหตุการณ์นี้แหละที่กลายเป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดที่นำไปสู่ความขัดแย้งทางกฎหมายทั้งหมดเลย อ่า เรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไง เริ่มแรกเลยคือก่อตั้งห้างหุ้นส่วนขึ้นมา จากนั้นไม่นาน บริษัททองก็ขายหุ้นแล้วถอนตัวออกไป หลังจากนั้นครับ บริษัทนาคที่กำลังทำงานก่อสร้างอยู่เนี่ย ก็ดันไปก่ออุบัติเหตุขึ้นมาทำให้นายสมศักดิ์ได้รับบาดเจ็บ แล้วเขาก็เลยมาเรียกร้องค่าเสียหายจากหุ้นส่วนทั้งหมด และนี่ครับคือจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยนะ ขีดเส้นใต้ไว้เลย คือถึงแม้ว่าบริษัททองจะออกจากกิจการร่วมค้าไปแล้ว แต่ว่าชื่อของกิจการร่วมค้าเนี่ยกลับไม่ได้เปลี่ยนตามไปด้วยครับ ยังคงใช้ชื่อเดิมเป๊ะๆที่มีคำว่าบริษัททองจำกัดแปะอยู่ พอเรื่องเป็นแบบนี้ นายสมศักดิ์ก็ไปเรียกร้องค่าเสียหายใช่ไหมครับ ทีนี้แหละ ทั้งบริษัททองและบริษัทเงิน ต่างก็ออกมาปฏิเสธความรับผิดชอบกันเลย อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละบริษัทเขาให้เหตุผลว่ายังไง มาดูฝั่งบริษัททองก่อน เขาแย้งว่า เฮ้ย อุบัติเหตุมันเกิดหลังจากที่เราออกจากห้างไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบสิ ส่วนฝั่งบริษัทเงินก็แย้งมาเหมือนกัน บอกว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะเริ่มทำงานในส่วนของเราอีกนะ แบบนี้เราก็ไม่ควรต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นเหตุผลที่เข้าท่าทั้งคู่เลยใช่ไหมล่ะครับ คำถามก็คือ ข้ออ้างของทั้งสองบริษัทเนี่ย มันจะฟังขึ้นในชั้นศาลหรือเปล่า ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเป็นเราเราจะตัดสินยังไง คำตอบก็คือ ไม่ครับ ข้อต่อสู้ของทั้งสองบริษัท ฟังไม่ขึ้นเลยแม้แต่น้อย มาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ้า ทำไมเหตุผลที่ฟังดูดีดีของทั้งสองบริษัทถึงใช้ไม่ได้ผลล่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่า กฎหมายในเรื่องนี้เขาว่าไว้อย่างไร เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่เคสของบริษัททองกันก่อนเลยนะครับ มาดูกันว่าทำไมทำไมออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้ว แต่ยังต้องกลับมารับผิดชอบอยู่ หัวใจสำคัญของเคสนี้เลยนะ มันอยู่ที่หลักกฎหมายตามมาตรา หนึ่งศูนย์ห้าสี่ ครับ ที่เขาพูดถึงเรื่องความรับผิดจากการใช้ชื่อ หลักการนี้มันบอกง่ายๆเลยว่า ถ้าใครก็ตามที่ยอมให้เอาชื่อตัวเองไปใช้เป็นชื่อห้างหุ้นส่วนเนี่ย จะต้องรับผิดต่อคนนอก เหมือนกับว่าตัวเองยังเป็นหุ้นส่วนอยู่จริง ๆ นั่นแหละ ทีนี้พอเราเอาหลักการนี้มาจับกับเคสของบริษัททองปุ๊บ โอ้โห ภาพมันชัดเลยครับ ก็เพราะว่ากิจการร่วมค้ายังใช้ชื่อเดิม ที่มีชื่อบริษัททองแปะอยู่หราเลย มันก็เท่ากับว่าบริษัททองยังแสดงตัวต่อคนอื่นๆ ต่อสาธารณะ ว่าตัวเองยังเป็นหุ้นส่วนอยู่นะ ดังนั้นก็ต้องร่วมรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะ จบจากบริษัททองไป ทีนี้เรามาดูฝั่งของบริษัทเงินกันบ้าง เคสนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ทำไมนะ ทำไมการที่อุบัติเหตุมันเกิดก่อนที่ตัวเองจะได้เริ่มทำงานด้วยซ้ำถึงยังต้องมารับผิดชอบอยู่ดี สำหรับเคสนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับหลักที่เรียกว่า ร่วมกันรับผิดครับ ตามมาตรา หนึ่งพันห้าสิบ เลย กฎหมายเขาบอกไว้ว่า การกระทำอะไรก็ตามที่หุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งได้ทำไป ในทางค้าขายปกติของห้างเนี่ยนะ มันจะผูกพันหุ้นส่วนทุกคนเลย และทุกคนต้องรับผิดร่วมกันในหนี้สินนั้นแบบไม่จำกัดจำนวนด้วย หรือถ้าให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ การกระทำของคนเดียวถือว่าเป็นการกระทำของทุกคนในทีมครับ ดังนั้น ไอ้ข้อโต้แย้งของบริษัทเงินที่บอกว่ายังไม่ถึงคิวทำงานของฉันเลยเนี่ย มันเลยไม่มีผลอะไรเลยครับ เพราะการทำงานของบริษัทนาค มันก็คือส่วนหนึ่งของธุรกิจห้างหุ้นส่วนทั้งหมดอยู่ดี พอเกิดความเสียหายขึ้นมา หุ้นส่วนทุกคนก็เลยต้องร่วมกันรับผิดชอบแบบไม่มีข้อยกเว้นครับ โอเค ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้เลยนะ ข้อแรกเลยก็คือ การออกจากห้างเนี่ยมันอาจจะไม่พอถ้าชื่อของเรายังอยู่ ข้อ สอง หุ้นส่วนทุกคนต้องร่วมรับผิดชอบในการกระทำของหุ้นส่วนคนอื่น ไม่ว่าเราจะรู้เรื่องหรือไม่ก็ตาม ข้อ สาม ภาพลักษณ์ภายนอกอย่างชื่อห้างเนี่ย มันสามารถสร้างความรับผิดทางกฎหมายขึ้นมาได้ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือข้อตกลงที่เราคุยกันภายในเนี่ย มันไม่สามารถเอาไปใช้ป้องกันความรับผิดชอบต่อคนนอกได้เลย สุดท้ายนี้อยากจะลองทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าถ้าเกิดว่าหลังจากที่บริษัททองถอนตัวออกไปแล้ว กิจการร่วมค้าเขาไปเปลี่ยนชื่อ โดยตัดชื่อของบริษัททองออกไปเลย คิดว่าผลลัพธ์ของคดีนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมครับ เรื่องนี้มันแสดงให้เราเห็นจริง ๆ นะคะว่าไอ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทางกฎหมายเนี่ยมันมีความสำคัญกับธุรกิจอย่างมหาศาลเลย